สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ กับผมสู้ทรัพย์รุ่งโรจน์นะครับ เมื่อนี้เราจะมารีวิวก่อนส่งให้ FC นะครับ คันนี้จะเป็นเครื่องปลูกอ้อย KK นะครับ KK รุ่นกลางนะครับ ตอนนี้จะเป็นเทรลเลอร์ ไม่ <laughs> เป็นเครื่องปลูกอ้อยมือสองนะครับ อันนี้ลูกค้าก็บอกให้เฮ็ดสีให้ใหม่นะครับ ทางร้านก็เลยเฮ็ดสีให้ใหม่นะครับ สีกะหนาๆ เลยนะครับ ตัวนี้ ก็ตอนแรกปกติเป็นสีส้มนะครับ เพราะว่ามันก็เก่าตามการใช้งานนะครับ FC ก็เรียกว่า โอ้ย มันเก่า สีเครื่องก็คือเครื่องมันดีอยู่นะครับ แต่ว่าสีมันหงอกนะครับ เพราะว่าตากแดดตากฝนนะครับ ตัวนี้ลูกค้าก็เลยบอก โอ้ พ่นสีข่อยใหม่แน่ ก็ได้เลยนะครับ ผมก็พ่นสีให้ใหม่พร้อมนะครับ คันนี้เป็นเครื่องปลูกอ้อย KK นะครับ ระยะร่องอยู่ 25 เซนนะครับ คันนี้ก็จัดส่ง FC นะครับ ทางบ้านหัวนาคำนะครับ กะเฮ็ดสีแล้วมันกะ โอ้ ปานของใหม่นะครับ เฮ็ดสีขึ้นไปแล้วนะครับ ผมก็ยังบ่ได้เฮ็ดสีแต่แรกนะครับ เพราะว่าอยากให้ FC นะครับ เบิ่งว่าสภาพเดิมมันเป็นยังไงก่อนนะครับ นี่นะครับ กะลูกค้าบอกว่าเฮ็ดสี ทางร้านก็เลยเฮ็ดสีให้พร้อมนะครับ นี่นะครับ ก็ขอบคุณลูกค้าหลายนะครับ คันนี้ก็จบกันอยู่ 55,000 บาทนะครับ เครื่องปลูกอ้อยมือสองนะครับ คันนี้ก็ขายเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่มือสองนี่ยังอยู่สองเครื่องนะครับ นี่สองเครื่องนี้นะครับ กะต้นโตสีเขียวเนี่ยอยู่ 50,000 โตถ้วนนะครับ ตัวนี้อยู่ 48,000 นะครับ ยังอยู่สองตัวขอรอนะครับ ก็ขอบคุณลูกค้าหลายๆ นะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ อยากเอาเบิ่งสินค้าอื่นๆ ของทางร้านนะครับ ก็สามารถแวะเอาเบิ่งสินค้าได้นะครับ ที่ร้านทรัพย์รุ่งโรจน์นะครับ อยู่ที่บ้านหนองแวงนะครับ ตำบลหนองแวง อำเภอหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมินะครับ เบอร์โทรติดต่อ 084-246-3645 ครับ อีกเบอร์ก็ 088-358-6228 นะครับ ร้านทรัพย์รุ่งโรจน์ก็มีบริการทั้งเงินสดและก็เงินผ่อนนะครับ ลูกค้าใครสนใจผ่อนก็สามารถวางดาวน์สองงวด หรือว่าถ้าบ่ไกลกันหลายก็วางดาวน์สามงวดได้นะครับ สองงวดก็วางดาวน์ครึ่งหนึ่งขึ้นไปนะครับ ส่วนที่เหลือก็นัดจ่ายกันอ้อยแล้วนะครับ สำหรับสามงวดกะงวดแรกวางดาวน์ประมาณ 30-40% นะครับ งวดที่สองก็จ่ายเพิ่มให้มันในพอครึ่งหนึ่งนะครับ งวดที่สามก็ตัดอ้อยแล้วให้หมดนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ รายละเอียดการผ่อนนะครับ ก็เป็นสินค้าต่างๆ ของทางร้านนะครับ ก็ FC ท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถแวะมาเบิ่งสินค้าได้นะครับ หรือว่าเบิ่งตามคลิปแล้วมักถูกใจนะครับ ก็โทรมาสั่งได้นะครับ ผมก็มีบริการจัดส่งให้ฮอดบ้านนะครับ แล้วก็เก็บเงินปลายทางให้ได้เลยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ